ท่านทั้งหลายเรามาเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับถวายเครื่องสักการะบูชาของพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนากันเถอะค่ะ ว่าปัจจุบันนี้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันมีการมันมีการมีผู้ถวายหัวตัวเองค่ะตัดหัวตัวเองถวายบูชานะคะมันก็เลยทำให้อนาคตข้างหน้ามันอยู่ในฐานะภาพพจน์ที่ที่ มันมันลูกหลานจะ เข้าใจผิดค่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่น่าสลดหดหู่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ก็เลยจะขอฝากไว้นะคะบอกฝากไว้ในศาสนาเอ้ยฝากไว้ใน อะไรเรียกอะไรโลกโซเชียลเนี่ยค่ะก็ขอให้รู้กันไป ด้วยพระบารมีของพระพุทธเจ้าด้วยเถิด ว่าการบูชาแบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการของพระองค์ พระองค์จะมาต้องการศีรษะมนุษย์ไปทำไมเพราะว่าแม้กระทั่งมดตัวแดงแมงตัวน้อยพระองค์ก็ไม่ทำไม่เอาชีวิตแม้กระทั่งอะไรต้นหมากรากไม้ที่มีชีวิต ไม่มีวิญญาณคลองก็ยังไม่ก็ยังไม่ตัดไม่ผ้าของเขียวแล้วท่านจะมาเอาหัวมนุษย์มาเป็นเครื่องพอใจในหัวมนุษย์ที่ตัดมาถวายได้อย่างไรคะเพราะฉะนั้น เอาพอเป็นสังเขปนะคะว่าเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่มีผู้ถวายหัวตัดหัวถวายท่านก็คืออดีตพระธรรมกรนะคะ ที่เป็นเรื่องเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ ท่านก็ตัดหัวถวายไปแล้วนะคะก็ถือว่าโมฆะนะคะไม่ได้ท่านไม่รับค่ะแล้วก็ อ่าไม่ การถวายของท่านการอธิษฐานจิตของท่านการขอของท่านถือว่าโมฆะนะคะพระพุทธองค์ให้ไม่ไม่รับเด็ดขาดเพราะว่ามีแต่พระเมตตา มีพระมีแต่พระมหากรุณา ที่ว่าที่ว่าให้มนุษย์โลกมีพรหมวิหารสี่นะคะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันมีแต่ช่วยก็ช่วยมีแต่มาช่วยคนมนุษย์ออกจากโลกมีแต่เมตตาต่อมนุษย์เห็นทุกข์ของมนุษย์เห็นการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์เห็นการพัดพรากของมนุษย์เห็นการ สังเวชเกิดเวทนาโศกเศร้าเสียใจผ่านพัดพรากท่านเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ก็มีน้ำพระทัยมีแต่จะช่วยเหลือแล้วท่านจะมาเอาชีวิตเอาหัวมนุษย์มาทำไมเนี่ยค่ะเป็นอันว่า แล้วทีนี้มีไหมเครื่องสักการะบูชาที่ต้องบูชาที่จะได้มาหากุศลที่เป็นเป็นมหาบุญมีค่ะ มีแน่นอนเลยค่ะสิ่งไหนที่พระองค์ที่พระพุทธศาสนาต้องการที่ขาดแคลน ก็เราส่งเสริมเราทำบุญกับท่านไปเราถวายท่านไปนะคะแล้วท่านเรียกว่า อ่าอ่าอามิสบูชาค่ะ เรียกว่าถวายสิ่งของเรียกว่าอามิสบูชาหรือหรือปัจจัยสี่นะคะท่านต้องการแค่นั้นท่านบิณฑบาตจาก สาธุชนคนโลกขอบิณฑบาตแค่นั้นแค่แค่ ปัจจัยสี่ก็คือ หยุกยาอาหารที่อยู่กุฏิหลังเล็กๆพออาศัยเนี่ยค่ะแล้วก็เครื่องนุ่งห่มก็แค่นั้นเองอาหารเนี่ยค่ะอาหารเครื่องนุ่งห่มหยุกยา ที่อยู่อาศัยมีแค่นั้นที่ที่เราที่เป็นเครื่องบูชาที่เป็นปฏิบัติอามิสบูชาได้มหาบุญค่ะ มหาบุญยังไงคะก็เราท่านท่านบำเพ็ญท่านภาวนาท่านหาทางออกจากโลกเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีบารมีเป็นเนื้อนาบุญของโลก แล้วเป็นสาวกของพระองค์แล้วเป็นบุตรของพระองค์เราก็ถวายปัจจัยสี่พระองค์แล้วเราผู้ถวายก็เลยได้มหาบุญมหาบุญนี้คืออะไรก็คือความเจริญจิตเจริญทั้งสติเจริญทั้งปัญญาเจริญทั้งจิตใจเจริญทั้ง ความรู้ หนีจากความไม่รู้หนีจากอวิชชาได้เป็นบุญหนุนให้นะคะให้เราเนี่ยเกิดปัญญาด้วยบุญด้วยความสุขใจพอสุขใจใจมันมีความสุขมันก็จะเกิดปัญญานะคะด้วยกุศลแห่งธรรมอามิสบูชาด้วย ปัจจัยสี่นี่ค่ะนี่นะคะนะอันนี้ถวายค่ะอันนี้อันนี้เป็นเครื่องบูชาเรื่องของเกี่ยวกับเกี่ยวกับ อามิสบูชาทานนะคะ ทีนี้มีมีการบูชาอีกอย่างหนึ่งคือ บูชาอันนี้พาออกจากโลกได้พาพ้นทุกข์ได้พาออกจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ออกจากโลกสมมติออกจากโลกไม่เที่ยงออกจากโลกที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปออกจากโลกวัฏทุกข์วัฏสงสารวัฏวนออกจากโลกที่ที่มีแต่ เวทนาสุขและทุกข์คุกเข้ากันไปพัดพาก มีการพัดพากมีการเศร้าโศกเสียใจมีการ เจ็บไข้ได้ป่วย มีการเกิดแก่เจ็บตาย ท่านพาหนีได้ออกจากโลกใบนี้ได้ อันนี้คืออะไรอันนี้คือปฏิบัติบูชาค่ะนี่แหละค่ะมีแค่สองนั่นเองค่ะอามิสบูชากับปฏิบัติบูชาปฏิบัติบูชาเช่นไรถึงจะถึงขั้นออกได้ก็มันของพระพุทธองค์เอาพอเป็นสังเขปนะคะว่า ทุกอย่าง ทวนเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะทวนกระแส น้ำก็ได้เอาเดี๋ยวน้ำไหลทวนน้ำไหลก็ได้แต่พระพระพุทธศาสนาเรียกว่าทวนกระแสจิตนะคะฝืนจิตนะคะส่วนเอาเป็นว่าตรงกันข้ามอันนี้กำลังจะบอกว่าที่ที่ให้ปฏิบัติบูชานี้ปฏิบัติที่ที่ เอากายเป็นเครื่องเครื่องอาศัยปฏิบัติ เอาเอาใจเป็นผู้ ทำตามค่ะปฏิบัติใจนะ เรียกว่ายังไงก็เอากายเป็นที่เป็นที่พึ่งอยู่นะคะ มนุษย์เรามีกายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นที่พึ่งอาศัยที่ใจที่จิตวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้าอยู่ในกายเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะเราถวายนะฮะเราถวายพระองค์ท่านท่านพระองค์ท่านต้องการแค่นั้นต้องการถวายจิตถวายใจขัดจิตขัดใจสร้างจิตตั้งใจให้เป็นธรรมนะคะแล้วเป็นได้อย่างไรเริ่มต้นอย่างอย่างแบบไหนอ่ะที่ว่าเมื่อกี้ทวนนะคะสวนนะคะ ทวนกระแสจิตนะคะก็คือเอาพอเป็นสังเขปเอาหัวข้อหัวข้อนะคะ อย่างอย่างโลกโลกนะคะที่ ที่เขาอยู่แบบธรรมชาติอยู่คลองเรือนนะคะก็อันนั้น ก็คือพวกที่ไม่ได้ปฏิบัติบูชาแต่ก็อยู่แบบธรรมชาติไปอยู่กับ อวิชชาไปอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับ กิเลสมารไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านี่ปฏิบัติบูชาเพื่อจะไปนะคะก็คือ เขาครองเรือนแต่ท่านให้เราเนี่ยครองธรรมนี่ค่ะ ครองธรรมครองได้อย่างไรก็ครอง กับจิตกับใจฟอกจิตฟอกใจศึกษาธรรมเอาใจที่เป็นอวิชชาที่เป็น เป็นเรื่องของความคิดความปรุงโลกโลกเปลี่ยนเป็นปรุงธรรมะจนกว่าจิตใจจะเปลี่ยนเป็นธรรม จนก็ได้ครองธรรมนะ มันจะได้ครองแน่ๆเพราะว่า เรากำจัด สิ่งเดิมๆออกไปสิ่งโลภโกรธหลงอย่างนี้ละค่ะเนี่ยถ้าพวกนี้หลุดไปมันก็ธรรมก็จะเข้ามาแทนนะคะอันนี้เอาพอเป็นสังเขปนะคะแล้วทีนี้ อ่า โลกเขาก็อยู่บ้านใหญ่โตมโหฬารอยู่อย่างคฤหาสน์แต่ท่านให้เราผู้ออกผู้ปฏิบัติบูชานี่ค่ะ เพื่อออกจากโลกเนี่ยท่านให้อยู่แค่แค่ไม้ไผ่เองนะคะหรือหรือว่ากระต๊อบหรือกุฏิน้อยๆจะแค่นั้นเองนะคะ พอหลวมตัวนี่ค่ะต้องต้องทวนขนาดนั้นนะคะ เนี่ย ส่วนโลกเขาเขาแบบ อยู่กันแบบสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจหาแต่สิ่งที่มาบำรุงบำเรอ สุขใจแต่ท่านให้เราเนี่ยเที่ยวทำกรรมฐานนะคะนี่มันตรงกันข้ามค่ะ เอ่อเขาเที่ยวแบบสนุกสนานแต่ท่านเขาให้เรา เขาเที่ยวกันแบบสนุกสนานแต่ท่านให้เราเที่ยวทำกรรมฐานกรรมฐานที่ว่านี้ก็คือ ทำ เดินเดินนี่แหละค่ะสมถะวิปัสสนาสมถะคืออะไรนี่ก็ก็คือรู้ๆกันนะคะก็ขอพูดพอเป็นสังเขปก็คือทำสมาธิให้จิตเป็นสมาธิจิตปกติไม่ค่อยไม่ค่อยจะเป็นสมาธิมันก็ออกส่อสายออกปรุงแต่งนั่นแหละค่ะท่านเรียกว่าสมถะแล้ว แล้วก็วิปัสสนาก็คือเดินปัญญานี่แหละค่ะ กรรมฐานนะเขาสนุกสนานแต่ท่านให้เราทำกรรมฐานนี่ค่ะแล้วโลกเขา ที่ว่า อ่า โลกเขา เกี่ยวกับอะไรอะร้องรำทำเพลง ดีดสีตีเป่าประโคมเครื่องดนตรี สนุกสนานกับเสียงร้องเสียงรำเนี่ยแต่ ท่านให้เราทำเหมือนกันค่ะแต่ท่านให้เราสวดมนต์ไหว้พระนี่ อันนี้กำลังพูดว่าปฏิบัติบูชาทำแบบไหนอะไรกำลังพูดว่าทวน ตรงกันข้ามหน้ามือเป็นหลังมือกับโลกเขาเป็นปะโลกเขาเป็นหรือโลกเขาจะอยู่แบบนั้นแต่นี่โลกแบบนี้โลกจะออกผู้ที่จะออกผู้ที่ปฏิบัติบูชานะคะ ไม่ใช่เอาหัวบูชานะคะปฏิบัติบูชานะคะแล้วแล้วนี้โลกเขาอ่ะ อ่า เขาจะมีพวกมนุษย์โลกเขาจะไปเที่ยวรอบโลกนะคะเขาจะไปเที่ยวรอบโลกไปไปประเทศนั้นไปประเทศนี้ เพื่อความพอใจ ความอะไร ตอบสนองความต้องการของใจนะคะ ไปเห็นประเทศนั้นไปเห็นประเทศนี้นะคะที่ท่านเรียกว่าเขาเที่ยวรอบโลกนะคะแต่ท่านก็ให้เราเที่ยวเหมือนกันค่ะท่านให้เราเที่ยวรอบกายค่ะเที่ยวรอบกายในเทศ ทำยังไงก็ให้เอากายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่แหละค่ะมาพิจารณาให้เห็นความจริงว่าใช่เราไหมตัวเราไหมใช่มีเราไหมมันใช่เราเหรอนี่ค่ะอันนี้พอเป็นสังเขปนะคะเอออันนี้กำลังพูดถึงว่าปฏิบัติบูชาอันนี้ย้ำนะคะ เราเขาโลกเขาไขว่คว้านะคะเขาไขว่คว้าหาทรัพย์ของโลกหาทรัพย์ของโลกนี่คือหาข้าวของเงินทองหาไม่มีที่ไม่หาไม่มีที่ที่ว่าคำว่าพอไม่มีค่ะโลกเขาหาทรัพย์ของ ข้าวของเงินทองแต่พระพุทธองค์ให้เราหาเหมือนกันค่ะให้หาธรรมค่ะนะโลกเขาไขว่คว้าหาทรัพย์แต่ท่านให้เราไขว่คว้าหาธรรมค่ะ แปลว่าการไขว่คว้าหาธรรมนี้ก็ต้องสู้ๆนะคะฝืนใจนั่นแหละค่ะ ขณะเดียวกัน โลกเขาดิ้นรน ที่จะอยู่ในโลกใบนี้ไม่ยอมไปไหนติดใจซะแล้วพอใจซะแล้ว ชอบใจซะแล้วกับกับโลกใบนี้กับร่างกายนี้มันอัตโนมัติมันได้อย่างใจมันโลภมันโกรธมันหลงมันบำรุงบำเรอมันมันทิฏฐิมานะมันมีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีสัมผัสมีอารมณ์เลยหลงโลกแล้วในโลกเขาอ่าเขา เรียกว่า อืม ดิ้นรนเพื่ออยู่ในโลกใบนี้นะคะ เรียกว่าทำทุกอย่างขอให้ได้อยู่โลกใบนี้เพราะติดโลกนะคะ แต่นี้ท่านให้เราสวนนะคะทวนนะคะท่านให้เราดิ้นรนหาทางออกแต่เขาดิ้นรนเพื่อจะอยู่กันแต่ท่านให้เราผู้ผู้อยากออกจากโลกใบนี้ผู้ปฏิบัติตามนี้ให้ดิ้นรนหาทางออกออกจากโลกใบนี้ค่ะ ออกจากโลกใบนี้ไปไหนไปโลกของพระนิพพานค่ะแล้วขั้นต่อไป สวนอีกนะคะทวนอีกนะคะโลกเขากินเขาอยู่เขาเรื่องกินเรื่องอยู่เป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เป็นเบอร์หนึ่ง เป็นเรียกว่าเรื่องตายยังเป็นเรื่องรองเลยค่ะนี่ค่ะทีนี้ท่านก็พระพุทธศาสนาก็สอนเราเหมือนกันท่านก็เราให้ท่านให้เราเนี่ยไม่กินไม่อยู่ค่ะอ้าวไม่กินไม่อยู่ได้ไงให้กินเหมือนกันค่ะให้กินเพื่อเยียวยารักษาพอให้รับผิดชอบ ประประประมาณปริมาณคำนวณพอให้พอดีพอดี ไม่ติดในชิวหาประสาทลิ้นที่รสอาหารเนี่ยค่ะท่านก็ให้กินให้อยู่เป็นปรมัตถะเนี่ยเป็นปรมัตถ์พอได้อยู่ทำความดี ไม่ใช่แล้วท่านก็ให้ฉายา เรื่องกินเรื่องอยู่ เหมือนกันนะคะ ท่านให้มันเป็นศัตรูเลยค่ะหมายเลขหนึ่งเลยค่ะมันเป็นหนึ่งเลยค่ะศัตรูหมายเลขหนึ่งของผู้ที่จะออกจากโลกนะคะทำไมถึงเป็นศัตรูเป็นศัตรูแน่นอนเพราะ เพราะทุกอย่าง มนุษย์เราติดในในอาหารอยู่ด้วยด้วยอาหารเพราะฉะนั้น กิเลสมารทั้งหลายทั้งปวงความพอใจมันจะแทรกซึมอยู่ในอาหารท่านถึงว่าให้เห็นเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งนะคะเรื่องอาหารส่วนโลกเขาดิ้นรนเรื่องอาหารนี่ถือเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนกันค่ะ อ่าไม่มีอะไรเทียม เรื่องกินเรื่องอยู่นี่ใหญ่ที่สุด เป็นหนึ่งเลยค่ะเราก็เป็นหนึ่งเหมือนกันค่ะอ่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งค่ะ มาแล้วทีนี้ท่าน เรื่องของการ อ่า โลกเขาหลับเขานอนนะคะ โลก อ่าเขาหลับเขานอน หมายความว่าอย่างนี้นะคะ คือ เขา เรียนว่าตายเกิดค่ะเขาเกิดแก่เก็บตายค่ะคือตายแต่ละครั้งนี่มันก็นอนเหมือนนอนหลับไปนะคะหลับยาวไปเลยพอเกิดเมื่อไหร่ก็อ๋อตื่นแล้วเหรอเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะว่าโลกโลกเขาหลับเขานอนแต่พระองค์ให้เราสวนนะคะให้ไม่หลับไม่นอน อ้าว ทำไมไม่หลับไม่นอนอย่างไร ก็ให้เราตื่นตื่น มาไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายตื่นอย่างไรตื่นมาต่อสู้ค่ะมาต่อสู้กับใจตัวเอง ด้วยปฏิปทาด้วยศรัทธา เรียกว่า มาตั้งปฏิภาณเลยค่ะว่า เอ่อ เราจะสู้กับกิเลสมาร ด้วยถวายชีวิตเป็นเป็นพุทธบูชาเลยธรรมบูชาสังฆบูชาเลยสู้ไม่ถอยด้วยค่ะ สู้ไม่ถอย สู้ถวายหัวเลยค่ะแต่ถวายหัวกิเลสนะคะไม่ใช่ถวายหัวที่เป็นธาตุดินน้ำลมไฟนี่แหละค่ะ หัวกิเลสอยู่ที่ไหนหัวกิเลสอยู่ที่หัวใจมนุษย์โลกนี่เองหัวใจของตนของตนของสัตว์โลกของมนุษย์โลกทุกตัวทุกตน ทุกรูปทุกนาม หัวกิเลสอยู่ที่หัวใจนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเด็ดหัวกิเลสเราจะสู้กับกิเลส สู้สู้ตายเอาชีวิตเข้าแลกค่ะเอาชีวิตเข้าแลกนี่ก็หมายความว่า อืม เรา เรา ศรัทธา คือเราพลิกใจเราให้ใจเราฝืนใจเราขัดใจนี่แหละค่ะเอาเอาจะเอาชีวิตเข้าแลก คือสละเลยค่ะเพราะ ฝืนสู้ตาย เพราะว่าเรา ถ้าเราแพ้มัน แพ้ใจตัวเอง เราก็จะเป็นผู้ตายเพราะนั้นเราจะต้องไม่ตายเราจะต้องสู้ให้ให้พ้นตาย เราถ้าเรากลัวตายเราจะต้องตายจะยังไงดีล่ะคะ มันจะเข้าใจไหมคะตรงนี้ คือท่านให้เราอะสละตายคือสู้ตายแต่เราจะพ้นตายนะคะ คำว่าพ้นตายนี้เราจะไม่มีมาเกิดแก่เจ็บตายอีกแล้วนั่นเองค่ะ เราก็ หลุดโลกเข้าสู่ ตามรอยบาทพระศาสดาตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์ตรงต่อพระนิพพานนั่นเองค่ะที่ว่าเราอะเหนือตายเหนือเกิดค่ะไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายนี่แหละค่ะแต่แต่เราต้องกล้าตายเราต้องสู้ตายแบบถวายชีวิตแบบถวายหัวเหมือนกันค่ะแต่หัวของกิเลสนะคะหัวกิเลสก็คือหัวใจเพราะนั้นตัดจิตตัดใจตัดขั้วหัวใจถวายเป็นพุทธบูชา อย่างนี้ เรียกว่าถวายหัวเหมือนกันนะเรียกว่าถวายชีวิตเหมือนกันค่ะแต่มันเป็น เป็นเรื่องของ นามธรรมเป็นเรื่องของใจ เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ใจ มีอวิชชามีกิเลสติดมาเป็นเรื่องของหลายเป็นเรื่องของ ธรรมชาติที่ทุกคน มีเชื้อของการเกิดแล้วไม่ได้ทำลายก็เลยต้องเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายนะทีนี้ที่ท่านเราฝืนเมื่อกี้นะคะที่ปฏิบัติบูชาที่ว่าไล่มาทั้งหมดนั่นนะมันเป็นการ อ่า สู้เป็นการ ฝืนเป็นการทวน ฆ่า เชื้อของการเกิด ให้สิ้นซากที่ท่านว่าสิ้นอาสวะกิเลสนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันกลับตรงข้ามหมดนี่คะว่าเขาครองคู่เนี่ยท่านให้เราครองธรรมเขาอยู่เรือนใหญ่โตท่านให้เราอยู่แค่ไม้ไผ่เขาเที่ยวรอบโลกท่านก็ให้เราเที่ยว เที่ยวรอบกายนะคะเขาเที่ยวสนุกสนานท่านก็ให้เราเที่ยวทำกรรมฐานนะคะเขาเที่ยวร้องรำทำเพลงท่านก็ให้เราสวดมนต์ไหว้พระ เขาเที่ยว รอบโลกท่านก็ให้เราเที่ยวรอบกายเขาคอยคว้าหาทรัพย์เราท่านก็ให้เราคอยคว้าหา หาธรรมเขาดิ้นรนเพื่อจะอยู่ ในโลกใบนี้ท่านก็ให้เราดิ้นรนเพื่อจะออก เขากินเขาอยู่ท่านก็ไม่ให้เรากินไม่ให้เราอยู่ให้เราแค่อาศัยเยียวยาเป็นปรมัตถ์เขาหลับเขานอนท่านก็ไม่ให้เราหลับนอนนี่แหละค่ะถวายชีวิตนี่แหละค่ะเด็ดหัวกิเลสนี่แหละตัดคอกิเลสถวายบูชา ตามรอยบาทพระศาสดาตามรอยพ่อแม่ครูอาจารย์ ตรงต่อพระนิพพานแน่นอนเลยค่ะก็ ก็ขอ เล่าสู่ฟัง เล่าหรือว่าศึกษาหาความรู้ว่าถวายพระพุทธเจ้า บูชาพระพุทธเจ้าด้วยอะไรก็ด้วยแค่อามิสบูชากับปฏิบัติบูชานะคะก็ ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอฝากไปกับโลกโซเชียล ท่านผู้ฟังเข้าใจแล้วเป็นประโยชน์แล้วก็ขอให้ถวายงาน เผยแพร่พระพุทธศาสนาไม่ใช่มาเผยแพร่เพื่อเพื่อผู้พูดเลยแม้แต่น้อยค่ะบริสุทธิ์ใจค่ะ ปกป้องถวายงาน ทำหน้าที่พุทธบริษัทสี่เท่านั้นเองค่ะสุดแท้แต่บุญกรรมของตนของของ มนุษย์โลกด้วยกัน ที่จะได้รับผล อืมก็ขอให้ทุกท่าน เข้าใจ เจริญด้วยสติเจริญด้วยปัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม ด้วยเพื่อความพ้นทุกข์ออกจากวัฏฏะวัฏทุกข์ออกจากโลกใบสมมุตินี้ จนกว่าจะถึงโลกวิมุตติหลุดพ้นก็จงบังเกิดกับท่านผู้ เข้าใจสนใจในพุทธศาสนาศึกษาพระธรรมคำสอน ตรงต่อ แก่นแท้ของธรรมนะคะอนุโมทนาบุญนะคะ